ตั้งหลายสิบต้น สีเสียด ของ หัวข้อ มะนาวป่า เออไม่ใช่หญ้าโพมันยิ่งครับ เป็นพระใหม่
บ้าน บ้านหัวหินบ้านโน้น
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาขาหมูมันหมูข้าวหมูป่าหมูเหลืองหมดแล้ว
ขาหมูต้มเนี่ยนะ
โอ้ อืม
ทั้งหมด
วัดอ้อน้อย
บวชบวชพวกเพื่อน
ถวายวันศุกร์
ถวาย
อยู่ นั่นน่ะ
เราใส่กระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีอ่ะ
จ้ะ
ซีอิ๊วดำ
ยัง
ห้องนี้ใครอยู่อ่ะ เก็บของ
เป็นห้องเก็บของครับเก็บ
เก็บของ เข็มหวาน ไม่มีนัดด้วยนะวันนี้ครูจันลืนนี่ดีกว่าพรุ่งนี้มี
ต้องวันศุกร์เราซื้อพรุ่งนี้
วันพฤหัสพฤหัสตอนบ่ายมี
อ๋อวันศุกร์
วันนี้ไม่มี
ที่กูกำลังคุยกับตัวอะไรวะเนี่ย
คนน่ะ
ดูตรงไหน ไอยูนมาลงมาดูที่มันดูตรงไหน หูตา
จะไม่ไหวแล้วโอ้ ดูดิเนี่ย หงิกง่อยมัน
เป็นนางรำไปแล้ว
อ่าหมดแล้วเนี่ยดูดิ
แล้วกินยาอะไร
กินยาโรงพยาบาล หมดแล้ว
ทาน้ำมันในนั่นดิ น้ำมันขี้โรอ่ะ
โอ้ย บอกดีๆดู บอกอะไรก็ไม่ โอ้ย
ผมดูน้ำมันมนต์
เอาน้ำมันรถไม่ทาเลย
น้ำมันมนน้ำมันมนนี่มึงเอาไม่อยู่หรอก ต้องน้ำมันขี้โรอย่างเดียว เออ
กูเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวหมูนี้หรือนี้นะ ไม่ใช่พรุ่งนี้นะ
ทำไมอ่ะ
พรุ่งนี้จะต้มข่าตะไคร้แล้วก็ หัวปี
เตรียมเมนูไหม
ไก่
กูรู้สึกว่ามาที่เนี่ยจะฉันแต่มังสวิรัตินะข่าตะไคร้หัวปีเนี่ยไม่มีห่าเลยเลย
ไม่ใช่มันไม่มีอะไรเรียกอะไรนะ
ฮะ
อะไรที่ที่ไม่ได้ฉีดยาอะไร
ไม่ไม่กู
เรียกอะไร
จะจะให้พระ
เขาจะลุม
พระเณรฉันแต่ข่าตะไคร้กับหัวปีแค่นั้น
ไม่ใช่ไก่ด้วย
อ๋อมึงไม่บอกนี่ว่าไก่
โอ้ พูดไม่จบเลย
ก็มึงบอกข่าตะไคร้หัวปี
ก็ต้มข่าตะไคร้
ก็
หัวปีแล้วก็หมูไก่ด้วย
มึงไม่มีแล้วก็
เว้นวรรค
เว้นวรรคยาวเกิน
มาแบบดีเลยมามาไม่ได้รู้ล่วงหน้า
โอ้เพชรนารีอร่อย ที่ตักไปกิน
เนื้อแห้ง
โอ้ชงกาแฟกินหน่อยไหม
หวานพอดีทันแหละ หนุ่ม
เอามาวานข้าวไม่พอวันนี้ก็เพิ่มข้าว
แต่จากต้นไปดูเอ้ยหอมดีเลยเลยเก็บ
แล้วมีเนทาน ในงั้น
ลงดีเลยนะ ก็บอกแล้วลองเก็บหูตรงนั้น
หลังแค่ ไม่กี่หลังเลย เอามาใส่รวม
แต่ลองเจ๊ ลองเจ๊แต่ตอนเดียว หมดแล้ว
เดี๋ยววันอาทิตย์ จะลงมาแสดงธรรม ที่นี่
อืม
แสดงทำข้างบนอีเน็ตขึ้นไม่ได้นะ
อืม วันอาทิตย์จะป้าวันอาทิตย์
อีเน็ตอีเน็ตต้องข้างล่างนะ
เออ
ไอ้ที่เจอยังไม่รู้นะเนี่ยไอ้เจ้าช่างอะไรตอนนั้น
เดี๋ยว ของมึงเดี๋ยวจะให้พระเข้ามาสวด
สวดอะไร
สวดอภิธรรม
ไม่ต้องเลย
คุณค่าทำอะไรทำอะไร
นอน
เออไอ้ไอ้นั่นยังอยู่เปล่าวะ ยูน
ครับ
ไอ้ศักดิ์อ่ะ
ตอนนี้มีอะไร
ไอ้ศักดิ์บ้าน
ครับ
บ้านอยู่ปากทางยังอยู่ไหม
โอ้
ไอ้ศักดิ์หรือใครวะ
อะไรครับ
เมือง เมืองหรือศักดิ์อ่ะ
เมือง
ตักก็มาแล้ววันวันก่อนเนาะ
ไม่ใช่ไอ้ไอ้ศักดิ์ปากทางเนี่ย
อ๋อที่เมื่อก่อนเอาน้ำมาถวายหลวงปู่ใช่ไหม
อ๋อปากทาง
ใช่
โอ้ยเขาไปอยู่นานมากแล้วเที่ยวเที่ยวสมัยก่อนแกจะเอาน้ำมาให้วัดที่ทำนี่ไง
ใช่ที่มันมีรถบรรทุกอ่ะ
แต่เขาไม่ได้ชื่อศักดิ์ เขาไม่ได้ชื่อศักดิ์
ชื่ออะไรวะ
จำไม่ได้เหมือนกันแต่รู้ไม่ได้ชื่อศักดิ์รู้ไม่ได้ชื่อศักดิ์ แกแกแกย้ายไปอยู่กำแพงแสนหรืออะไรนานเป็นสิบสิบปีที่ว่าแกจะเอาน้ำมาให้เรื่อยไงเป็นคนร่างใหญ่ๆพูดเดินๆจำชื่อแกไม่ได้
บ้านมันอยู่ตรงนี้ไง
ปากทางนี่แหละ
ปากทางเนี่ย
เขาจะเอาน้ำมาให้แล้วเขาย้ายไปอยู่กำแพงแสนหลายสิบปีแล้ว ไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีแล้วที่เขาไป
อยู่กำแพงแสนอยู่ตรงไหนอ่ะ
แล้วแล้วเข้าใจว่าจากกำแพงแสนก็มุฟไปอีก ไม่ทราบแล้วไม่ติดต่ออะไรกันเลยหายไปเลย แต่ชื่ออะไรในอยู่กับปู่ภาคหนึ่งน่าจะมีชื่อเขาเอ่ยชื่อเขาไว้แล้วแต่จำชื่อไม่ได้ ต้องต้องไปอ่านอยู่กับปู่ภาคหนึ่งถึงจะรู้ว่าชื่ออะไร
อ๋อมี
นี่ไงพี่ภาคอะไร
มานี่ด้วย
สวยกับภาคอะไรมา
เขาย้ายไปนานมากแล้ว
เริ่มเลยเนี่ย
อีอุ่นไปไหนหมด
โอ๊ตป่วย
หืม
ป่วยป่วยหนักตามสามี อ้วนนะ บอกแล้วว่าอ้วนแล้วป่วยก็ไม่ฟังพ่อฟังมันไม่อ้วนแล้วไม่ดีอย่างเงี้ยไอ้โอ๊ตเห็นไหมอ้วนแล้วป่วยเห็นไหม บอกพยายามผอมให้ได้
ลูกยูนมาเลี้ยงเมียดีนะไม่อ้วนนะ
ไอ้อ้วนเพราะแกกินไม่ลงฟันแกไม่มี
หืม
แกไม่มีฟันแกมีแต่เหงือกแล้วไม่ยอมใส่ฟันปลอมแกกินอะไรไม่ได้แกเลยผอม
เข้าใจเลี้ยง
เป็นโรคขาดอาหารเป็นแบบนี้
ไม่ค่อยเลี้ยงไม่ค่อยกินอะไรเหรอ
ก็แกไม่มีฟัน มีแต่เหงือกแต่เหลืออยู่ซี่เดียวเหลือซี่เดียวเป็นที่ระลึก
ทำไมอ่ะ
มันเจ็บเหงือกพอกินแต่ก็บ่นเจ็บเหงือก
เดิมก็
ขณะปลาท่องโกเราไปกินคู่เดียวนะบ่นเจ็บเหงือกเพราะปลาท่องโกเรากรอบ
เดิมก็เหลือที่เดียว
อืมเพราะต้องปากเหลือซี่เดียว
ไปไหนหมดอ่ะ
ไม่รู้ไปไหนหมด เห็นที่ที่เดียว
โดนถอดเหรอ
ไม่อะ ขอไม้จิ้มฟันจากผม ผมก็งงมันเอ๊ะฟันที่เดียวก็ขอไม้จิ้มฟัน
หลวงปู่ต้องการใช้ไม้จิ้มฟันวิเศษนะคะลูกมี
เอาไปจิ้มเนื้อ
เอามาทำหาอะไรไม่ได้ทำ
พ่อหลวงปู่เคยบ่นหาไม้จิ้มฟันสมัยก่อนไง แต่มันเป็นไม้จิ้มฟันเล็กๆแบบเป็นไหมขัดฟันแล้วฟันจะไม่ผุเลยแหละแล้วพกง่ายด้วยอันนี้เดียว
เฮ้ยอันนี้เดี๋ยวเหลืออะไรให้ใครยกไปข้างบนพรุ่งนี้เช้าถวายพระ
โอ้ยมันก็งอมเกินนะ เอาแต่พรุ่งนี้เช้า
เออพรุ่งนี้ยังพอได้อยู่อะ
มันจะงอมเละจะงอมเละเละตีเลย
ตรงนี้ได้อากาศอากาศเย็น
เลย เลย <laughs>
อากาศร้อนอากาศเย็น
อืม
ทำปลาตั้งโกของลูก
อ่ะ เดี๋ยวเขาจะว่าไม่หนุนนำเลย
จะให้ไปขายเดียวก็น่าเกลียดเลยให้สองคู่ เพราะว่าทานมากไม่ดี
พอแล้วเดี๋ยวเบาหวานขึ้น
อ่าจะให้สองคู่
อืม
ภาวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสทีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด
สาธุ
อาหารข้าวหวานเหลือแบ่งกันเป็นยาลูก ต้องใช้ไม้เท้าแล้วเหรอ
เออถ่ายรูปแล้ว
แค่นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงมาแล้วไม่กด เดี๋ยวผมลงมา